บรรณานิทัศน์ออนไลน์ เล่มที่ 1 ประจำเดือนกรกฎาคม 2564 สุขภาพดีด้วยวิธีกล้วยกล้วย ผู้แต่ง อังคณา โฉมอ่อน สำนักพิมพ์ กอแก้ว บรรณานิทัศน์ เพราะสุขภาพที่ดีนั้นเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต และผลจากพฤติกรรมการใช้ชีวิต สังคมสิ่งแวดล้อม มลพิษ ภัยรอบตัว ทำให้เกิดความเครียดต่างๆสะสมกับร่างกาย กลายเป็นโรคร้ายในที่สุด เราจึงต้องดูแลสุขภาพของตนเองตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อเป็นการบำรุงและป้องกัน พบกับเกร็ดความรู้หลากหลาย เพื่อการดูแลสุขภาพด้วยตนเองง่ายๆ ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า เช่น เลือกอาหารสุขภาพอย่างไร พฤติกรรมทำร้ายสมอง และการปฐมพยาบาลเบื้องต้น